ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ หมดสิ้นความจน3ราศีจะถูกหวยหนัก รับทรัพย์ก้อนโต หนี้สินหมดเกลี้ยง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งชาวราศีพิจิก ด้านการงาน อุปสรรคปัญหาที่เคยมาขัดขวางความสำเร็จของคุณ จะเริ่มเบาบางลงไปมาก ความสำเร็จในการทำงานจะเกิดขึ้นได้โดยง่าย แถมมีโอกาสวางแผนในเรื่องของการริเริ่มงานใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออาชีพใหม่ในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองดวงการเงิน หากต้องเหน็ดเหนื่อยถึงจะสุขสบาย หลังจากนี้จะมีโชคลาภตามที่ปรารถนา ส่วนโชคลาภรอยนั้นโดดเด่นไม่แพ้ใคร การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครั้งนี้มีสิทธิ์จับรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งหนีไม่พ้นคุณแล้ว หากต้องการซื้อสลากสักใบ ให้เลือกซื้อกับพ่อค้าแม่ขายที่มีลักษณะอ่อนวัยกว่า จะถูกโฉลกกับท่าน มีสิทธิ์รับรางวัลหลักล้านเลยทีเดียว ด้านความรัก คนมีคู่ ขอให้คุณนั้นใส่ใจกันอีกนิด ไม่งั้นอาจจะงอนกันได้ ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ แต่รักนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหา หรือมีคู่แข่งได้ อันดับ2ชาวราศีกันย์ ดวงการงานในช่วงเดือนนี้คุณสามารถทำงานได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มีความราบรื่น แม้ว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามา ทำให้คุณนั้นรู้สึกอึดอัดใจหรือรำคาญบ้าง แต่บอกเลยว่าอุปสรรคปัญหาจะหมดสิ้น ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ขอแนะนำให้ทำบุญช่วยเหลือสัตว์จรจัดเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีความปังสุดๆ ดวงการเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามากขึ้น หากทำการค้าหรือทำธุรกิจจะริเริ่มคล่องตัวมากกว่าที่ผ่านมา ชีวิตการเงินของคุณจะมีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ด้านโชคลาภรอยก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ เพราะดวงมีโอกาสสูงจะถูกรางวัลใหญ่ หนี้สินที่เคยมีจะหายเกลี้ยง หากต้องการที่จะเลือกซื้อให้คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือคนที่ขายลอตเตอรี่ที่มีลักษณะอ้วนท้วม หยิบให้สักใบจะถูกโฉลกกับท่าน มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว ดวงความรัก คนมีคู่อาจจะรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยเข้าใจคุณ ราวกับว่าคุณและคนรักมาจากดาวคนละดวงเลย ขอให้ปรับความเข้าใจกัน คนโสดมีเกณฑ์ครองโสดระยะยาว 3. ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ดวงหน้าที่การงาน เมื่อบุญเก่าหนุนนำ วาสนาจึงมาเยือน ราศีสิงห์มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้ง่ายมากกว่าที่ผ่านมา แถมดวงจะมีคนคอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือแบบเงียบๆ ซึ่งอยู่ในเบื้องหลังอีกด้วย ทำให้ช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด ส่วนการเงิน รายได้จะไม่มีปัญหาใดๆ ส่วนใหญ่จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง โอกาสค้าขายก็เกิดผลสำเร็จ หยิบจับอะไรก็รวยเงินรวยทอง ลูกค้ามากหน้าหลากตา เข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว ด้านโชคลาภเงินทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครั้งนี้ มีลุ้นรางวัลอีกด้วย ให้เลือกซื้อสลากสักใบ ใกล้บริเวณตลาดสด จะถูกโฉลกกับท่าน มีแววลุ้นรางวัลที่หนึ่ง เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นรวย ด้านความรัก คนมีคู่ หากความเบื่อเริ่มเกิดขึ้น ขอให้หมั่นเติมความหวานด้วย ส่วนคนโสด ลุยงานอย่างเต็มที่ ทำให้โสดจนถึงปัจจุบันได้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ